สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับเด็ดchอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาเพาะกล้าลงถาดกันนะครับ คลิปนี้ก็จะบอกวิธีเพาะกล้า ลงถาด ใช้กับรถดำนานะครับ นี่ถาดเพาะกล้าของเราก็ ใส่แกลบดำไว้แบบนี้เตรียมรอไว้นะครับ ถึงเวลาจะเพาะกล้าก็นำถาดมาเรียง ไว้ที่โต๊ะเพาะกล้าแบบนี้นะครับ โต๊ะของเรานี้ได้ยี่สิบถาดนะครับ นี่ครับหลังจากเรียงกันแล้วก็ ดันๆให้ติดกันนะครับข้าวจะได้ไม่ร่วงลงพื้นนะครับ ครับขั้นตอนแรกเสร็จไปนะครับ เอาถาดวางไว้ที่ โต๊ะเพาะกล้า หลังจากนั้นเราก็ รดน้ำนะครับ วิธีรดน้ำของเราก็ปั๊มน้ำจาก ในถังนะครับ ปล่อยน้ำล้นลงในถังแล้วก็ปล่อยออกฝักบัวแบบนี้นะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ นี่ครับวิธีรดน้ำก็ง่ายๆครับ ใครจะทำตามก็ได้นะครับวิธีนี้นะครับ สะดวกรวดเร็ว เอาละครับ ใส่ให้เก็บเต็มเลยเอาละครับ เราก็มีที่โรยเมล็ดนะครับ เทเทกระสอบหมดเลย เทกระสอบหมดเลยอ้าว นี่ครับเครื่องโรยเมล็ดแบบ แบบมือนะครับแบบแมนนวล เอาเกลี่ยเกลี่ยให้เท่ากันเดี๋ยวจะไม่พอเนาะ นะครับหลังจากที่รดน้ำเสร็จนะครับ เราก็จะมาโรยเมล็ดนะครับ เอาครับ นะครับโรยเมล็ดมาเลยนะครับ ดันมาเลยครับ ครับเราก็ค่อยๆเดินมาแบบนี้แหละครับวิธีโรยเมล็ดในถาดเพาะกล้าข้าวนะครับ ก็จะลงสวยๆแบบนี้แหละครับ เราจะโรยอยู่สองรอบนะครับท่านผู้ชม เอาละครับ รอบแรกผ่านไปนะครับ เดี๋ยวก็กลับมาอีกหนึ่งรอบ นี่ครับรอบที่สองก็ เมล็ดข้าวก็จะหนาขึ้นแบบนี้แหละครับ ก็จะมีที่ห่างๆมากครับเดี๋ยวเราก็ ซ่อมเอานะครับ หยิบซ่อมเอานะครับ รอบที่สองเรียบร้อยครับท่านผู้ชม นะครับหลังจากที่ โรยเมล็ดเสร็จก็ เกลี่ยเกลี่ยที่กระบะนะครับที่ขอบกระบะให้ลง ในแกลบดำนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ใช้มือหยิบซ่อมที่ดำๆนะครับ นะครับที่ดำๆแบบนี้นะครับเราก็ใช้มือหยิบซ่อมเอานะครับ ก็ไม่เยอะหรอกนะครับ ครับวิธีซ่อมก็แบบนี้นะครับ ช่วยกันซ่อม นี่ครับที่เสร็จแล้วเราก็ใส่รถแบบนี้นะครับ นำไว้ที่แปลงเพาะกล้านะครับ นี่ครับหลังจากที่เราซ่อมเสร็จก็ เมล็ดก็จะหนาๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้ามีรอยว่างนะครับหัวปักดำจิกไม่ลงก็ต้นกล้าข้าวก็จะว่างนะครับ เราเพาะกล้าข้าวเองแล้วก็ไปปักดำเองนะครับก็ต้องทำให้ดีเลยนะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ วิธีโรยเมล็ดข้าวเพาะกล้าข้าวในถาดเพาะ กล้าข้าวใช้กับรถดำนานะครับ ครับหลังจากเราซ่อมเมล็ดด้วยมือเสร็จนะครับเราก็ มา โรยแกลบดำทับหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ครับวิธีโรยแกลบดำเราก็ใช้ ตะกร้านะครับ ตักแกลบดำเข้ามาโรยแบบนี้นะครับ ครับค่อยเขย่าเขย่าลงนะครับ ให้ ถมเมล็ดข้าว ให้ พอดีพอดีนะครับ นะครับไปดูกันโรยแกลบดำทับอีกทีนะครับนี่ นะครับโรยเสร็จก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ชมคลิปให้จบนะครับก็จะได้สาระดีๆเกร็ดความรู้ดีๆนะครับ ที่ทางช่องของเรานำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ หลังจากโรยแกลบดำเสร็จนะครับ เราก็จะใช้ไม้กระดานแบบนี้นะครับ ค่อยๆกวาดนะครับ กวาดมาให้เรียบ เท่าขอบถาดนะครับ แล้วเราก็จะมีถาดรองรับแกลบดำตรงนี้อีกหนึ่งถาดนะครับเป็นถาดเปล่าๆนะครับ นะครับกวาดมาแบบนี้นะครับลงถาดเปล่าเลยนะครับ อ้าวเสร็จไปหนึ่งด้านแล้วนะครับ นี่ครับกวาดเสร็จก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เอาอีมาออก นี่ครับ หน้าตาก็จะเรียบๆแบบนี้ ตรงขอบแบบนี้นะครับ แกลบที่เหลือเราก็จะนำไปรวมกันนะครับเดี๋ยวเราจะใช้แกลบตรงนี้นะครับ โรยทับหน้าอีกทีหนึ่งนะครับหลังจาก รดน้ำเสร็จนะครับ นะครับ กวาดเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็ เป็นรดน้ำอีกครั้งนะครับ นี่ครับ คนรดน้ำก็รดไปนะครับ รดน้ำครั้งที่สองนะครับ นี่ครับท่านท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ หลังจากที่เรารดน้ำนะครับ แกลบบางที่ก็จะ หายไปจากเมล็ดข้าวนะครับ เราก็ใช้แกลบดำทับอีกทีนะครับที่เมล็ดข้าวเหลืองๆแบบนี้นะครับ ครับ ทับเบาบางนะครับรอบนี้นะครับไม่ต้องทับหนานะครับ นะครับรดน้ำก็รดมาครับ คนที่ ทับข้าวเมล็ดเหลืองๆวันนี้นะครับก็โรยแกลบบางๆนะครับ เอาเสร็จนะครับก็ ขนขึ้นรถเลยนะครับ ขนขึ้นรถไปเก็บไว้ที่ แปลงเพาะกล้าของเรานะครับเราจะ บ่มไว้สี่สิบแปดชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมครับ เรายังไม่เอาลงแปลงนะครับ เราจะเอาไว้ที่คันนา แปลงเพาะกล้านะครับ สี่สิบแปดชั่วโมงก็สองคืนนะครับ ถ้าถึงสองคืนเสร็จเราก็เอาลงแปลงเพาะนะครับ วิธีลงแปลงเพาะ ก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกทีนะครับ รอบนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ นะครับ ขนขึ้นรถแบบนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นรอบใหม่นะครับ
บ่อันนั้นมัน ผู้ความใส่จะกิน ผู้ความใส่จะกิน
อ้าวครับเรียงไว้บนรถเลยแบบนี้ครับ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ที่ พาท่านผู้ชมมาช่วยกันเพาะ ขาดเพาะกล้าข้าวนะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ